ครับผมงานชาติพันธุ์เชียงรายนะอ่าก็มีความหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะผม ตอนนี้ก็เรียกว่ามาสเวสเวมาเยี่ยมเยือนเฮือนไทยอง อ่าไทยองไทยองนะผมไปทางที่เมืองยองมาก็ถ่ายทำสารคดีหลากหลาย กับวิถีของชาวไทยอง ในเวียงเมืองยองของจริงนะผมก็ไปถ่ายทำมาหลายคนคงจะได้คลิปตอนนี้ มาดูลูกหลานชาวไทยองนะที่อาศัยอยู่ทางเชียงรายนะผม ก็อยู่ทางเชียงรายแล้วก็สืบลูกสืบหลาน สมัยเรียกว่า เก็บผักใส่ซ่าเก็บข้าวใส่เมืองจากเวียงเมืองยองนะจากเวียงเมืองยองรัชฉานมาสู่ อย่างเมืองไทยนะผม ตอนนี้มานั่งแวบๆที่บ้านเดินเขาเล่นเดี๋ยวจะได้อาจจะได้คุยกับ ทาง หัวหน้านะประธานของกลุ่ม จังหวัดชาวไทยอง บ้านสันตันหลวงนะ เดี๋ยวจะลองลองฟังสำเนียงเสียงไทยองของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์นะผม
รูปงามหรือยัง
ครับผมนะตอนนี้มาเยี่ยมเยือนเรือนไทยองนะพี่น้องไทยองนะผม เออไทยองไทยองนี่ผมไปถ่ายทำสารคดีที่เมืองยองนะ ของจริงมาละเมืองยองแถบรัชฉานอยู่ฝั่งตะวันออกอยู่ประเทศพม่านะแต่ตอนนี้นะมาที่ ไทยองอีกครั้งหนึ่งนะแต่เป็น ลูกหลานชาวไทยองที่มาอาศัยอยู่ในเมืองไทยนะผม ก็ รู้จักดีนะเดี๋ยวจะให้แนะนำตัวนะ ขอแนะนำตัวหน่อยเนาะเอาอูยอง
เจ้า เจ้า
ยองร้อยเอา
เจ้า อันโสคอยแม่หลวงสังเวียนปาลมนะเจ้าเป็นณปัจจุบันเป็นคุณทยองบ้านสันทังหลวงนะเจ้าซึ่งประวัติศาสตร์ของคุณยองความเป็นมาก็คือสมัยก่อนเนาะคุณเฒ่าคุณแก่เปิ้นก็ได้เล่าให้ฟังว่า คุณยองแท้ๆเนี่ยก็คือคนไทยลื้อนะเจ้าก็เป็นเชื้อชาติเดียวกันก็คนไทยลื้อซึ่งปัจจุบันคนไทยลื้อก็จะฮ้องกลุ่มคนของแม่หลวงเขาว่าเออหมู่นี้มันเป็นลื้อเมืองยองนี่นะเจ้า ที่นี่ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของคุณยองบ้านจันทังหลวงก็คือสมัยก่อนคุณยองจะอยู่ที่สิบสองปันนาประเทศจีนนะซึ่งต่อมาก็ย้ายแผ่นดินมาอยู่ที่เมืองเยอะเมืองยองประเทศพม่าอย่างที่แม่หลวงได้ว่าไปเมื่อกี้จริงๆแล้วก็คือคนไทยลื้อนะเจ้าพอมาอยู่ที่เมืองยองประเทศพม่าอันหัวหน้าคณะก็เลยฮ้องกลุ่มคนของตัวเก่าว่าเป็นคุณยองไงนะเจ้าซึ่งต่อมาในยุคของพระเจ้ากาวิละเนาะเพิ่นจะสร้างบ้านแปลงเมืองละปูนเชียงใหม่ก็มีการกวาดต้อนผู้คนไปไป สร้างบ้านแปลงเมืองที่ละปูนเชียงใหม่นะเจ้า ก็ หลังจากนั้นนี่ก็กลุ่มคนของแม่หลวงเขาถูกไอ้ กวาดต้อนไปสร้างบ้านแปลงเมืองจังหวัดละปูนนะเจ้าพอบ้านเมืองสงบนะเจ้าหัวหน้าคณะของแม่หลวงเขาเจ้า ไอ้เปิ้นก็อยากจะปิกไปอยู่ที่เมืองยองประเทศพม่านะเจ้าเหตุผลที่อยากจะปิกไปอยู่ที่เมืองยองประเทศพม่าก็ด้วยความอุดมสมบูรณ์นะเจ้าเพราะว่าที่อยู่ปัจจุบันที่จังหวัดลำพูนในพื้นที่ชัยภูมิเปิ้นฮ้องว่ามันเป็นป่าเป็นแพะเป็นดอยบ่อุดมสมบูรณ์การทำมาหากินก็ยากนี่นะเจ้าเพราะว่าอาชีพ ตีถนัดของที่สุดของคุณยองก็คือการทำเกษตรกรรมนะปลูกไร่ปลูกนาปลูกผักอะไรอย่างนี้นะเจ้า ก็เลยย้ายแผ่นดินกันแถมรอบหนึ่งโดยโดยการที่จะปิกไปอยู่เมืองยองประเทศพม่าจากจังหวัดลำพูนมาตังลำปางนะเจ้าก็มาจนถึงเชียงแสนก็มาปะใส่พื้นที่ชุมน้ำเวียงหนองลมเขตเทศบาล ตำบลจันจวาณปัจจุบันนี้นะเจ้าก็มาตั้งโลกลากันอยู่ที่นี่ ไอความตั้งใจข้างแรกก็คือจะมายั่งพักแรมมาได้นะเจ้าแต่พอมาปะความอุดมสมบูรณ์มาเบิกให้เบิกนาไอหยังทำมาหากินกันอยู่สักพักปูปลาไอหยังก็ดักก็เลยหัวหน้าคณะเปิ้นก็เลยตัดสินใจ ไอ้ตั้งโลกลากอยู่ที่ที่อยู่ปัจจุบันนี้นะเจ้าบ้านสันทางหลวงเป็นหมู่บ้านที่ขยายออกไปที่หลังนะเจ้ากลุ่มกลุ่มคนที่ลุกละปูนมาถึงโมดจะมาตีบ้านปะบงหลงบ้านใหม่นะเจ้าแล้วก็แหมหลายๆหมู่บ้านนะเจ้าบ้านแม่คำฝั่งมินก็มีแต่บ้านสันทางหลวงนี่แยกจากบ้านปะบงหลงมานะเจ้าก็ไอแยกออกมาทีหลังนะเจ้าเทศบาลตำบลจันจาจะมีอยู่สามหมู่บ้านนะเจ้าจะเป็นชาติพันธุ์ของคุณยองอยู่เก่าหมู่บ้านย้ายถิ่นฐานมาจากจังหวัดลำพูนตึงหมดเลยเจ้า
ครับผม ความเป็นมาเป็นไปของเรียกว่าหนึ่งในประวัติศาสตร์นะวิถีของ ลูกหลานชาวยองนะชาวยองไตยองไตลือนะผมไตลือก็ส่วนหนึ่งจากสิบสองปันนานะส่วนหนึ่งก็อยู่ในเขต ปกครองตนเองของเรียกว่ารัฐฉานพม่านะชาวไทยลือไทยองก็มีความต่อเนื่องกันนะผมไปถ่ายทำที่เมืองยองนะสมัยที่ตั้งแต่เวียงใจเก่าเราจะถึงมายุคของเมืองยองนะจอจากเมืองยองก็ ก็จะมีเรื่องราวที่เรียกว่าผมไทยองไทยองนะก็ปกติก็ไม่ค่อยจะได้เห็นกันนะเห็นไทยลื้อไทยใหญ่ไทยขืนนะ ก็ไทยองอีกส่วนหนึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เรียกว่ากลุ่มชาวไตเหมือนกันนะผม ในอดีตก็อาศัยอยู่ร่วมกันนะในรัฐฉาน ประเทศพม่าแล้วก็สิบสองปันนาประเทศจีนละ อยากจะถามเดี๋ยวจะถามนิดหน่อยอันเอกลักษณ์ของพี่น้องชาวยองที่รักษาอยู่ทุกวันมีพองที่บ้านดิ
อันที่หมู่บ้านก็
อาหารการกินก่อน
เจ้าเรื่องของอาหารการกินก็จะรักษากัน
ของกินของดอย
คือบัดเดี๋ยวนี้ตามวิถีชีวิตของคุณยองเฮาก็กินของกินบะเก่าอะเนาะก็คือมีน้ำพริกน้ำพัก
ก็เท่าเนาะ อ๋อ
มีแอปโถเนามีไอ้ผักกาดจ้ออะไรอย่างเงี้ยเจ้า
อ๋อ
คือบัดเดี๋ยวนี้นะบ้านสันทั้งหลวงนี่นะ หลังจากที่ฟื้นฟูเรื่องวิถีวัฒนธรรมของคนไทยองเนาะตอนนี้หมู่บ้านเฮาก็ได้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว
อ่า
ซึ่งก็จะมีคนมาแอวมาศึกษาเรื่องของวิถีวัฒนธรรมไทยอง ซึ่งบัดเดี๋ยวนี้เฮาก็จะเอาอาหารเนาะอาหารมาเป็นต้อนรับนักท่องเที่ยวนะเจ้าก็ตัวที่เป็น signature เลยก็คือน้ำพริกน้ำผักเจ้า
น้ำพัก
แล้วก็ไอ้แหมอย่างหนึ่งก็คือเขาจะอนุรักษ์การแต่งกายนะเจ้าการแต่งตัวแบบบะเก่าเขาจะต้องปั้นโหนะเจ้าถ้าปั้นโหก็
อ่าแปดเป้า อ่า จะจะ อ่าถูกต้องถูกต้องฮะ
เจ้าและ
อ่า
แล้วก็แหมอันหนึ่งก็ก็คือถ้าไผมาในหมู่บ้าน หรือว่าไม่หลงจะบรรยายก็กล่าวตอนทับเขาก็จะปากย้องหมดเลยนะเจ้าซึ่งบัดเดี๋ยวนี้สามเลิงที่เฮาเอามาเป็นสื่อเพื่อทำการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการฟื้นฟูวัฒนธรรมตัวก็คือหนึ่งเรื่องของภาษาอูนะก็คือปากย้องนะเจ้าแล้วก็เรื่องของอาหารการกินนะเจ้าอาหารของคนไทยยองแล้วเรื่องของการแต่งกายอีนะเจ้าซึ่งซึ่งตรงนี้เฮาก็ได้อนุรักษ์ไว้นะเจ้าแล้วก็วิถีวัฒนธรรมอื่นๆก็ยังคงอยู่อยู่เจ้า
ครับผมก็นี่แหละ วิถีชุมชนที่แม่หลวงสังเวียนนะกลุ่มชุมชนบ้านสันตะเหลืองนี่เป็นชุมชนโอท็อปท่องเที่ยวนะครับผม
ไปก่อนก่อนเลยเปิ้นถ่ายอยู่มาเยี่ยบะหยังค่ะก็เดิน
ก็ถือว่าระดับ ระดับประเทศนะ ระดับประเทศนะแม่แม่หลวงก็ได้รับได้รับรางวัลหลายหลายอย่างนะมีดีกรีก็เป็นเรียกว่าปราชญ์ชาวบ้านเป็นผู้นำที่ช่วยกันอนุรักษ์วิถีถิ่น วัฒนธรรมของกลุ่มชาวไทยยองนะผมลูกหลานชาวไทยยองแล้วก็อย่างที่ส่วนหนึ่งที่อนุรักษ์จริงก็ภาษายองอู่ยองยองร้อยนะ นะครับผมก็สำเนียงยองกับสำเนียงลื้อนี่ อย่างที่ผมเคยไปทำตรงเมืองยองแล้วก็ลื้อภาษาสำเนียงเมืองยองที่เมืองยองนะแล้วก็ลื้อจากสิบสองปันนานะก็ใกล้ใกล้เคียงกันอยู่ฟังรู้เรื่องไม่ต้องแปลนะผมภาษายองนะ ยองยองยองก็ ส่วนหนึ่งก็อย่างที่รู้เรื่องกันก็ทาง ทางลำพูนนะจะเยอะนะตรง อาจจะเยอะลูกหลานก็สืบมาจากทางลำพูนก็มาขยายผายแพร่ ทาง เชียงแสนเชียงรายแม่สายนะ ก็กระจัดกระจายอยู่นะผมส่วนหนึ่งก็เป็นลูกหลานของเจ้าสุดท้ายนี้อยากให้แม่หลวงสังเวียนฝากไปลูกหลานเจ้ายองแล้วเอา ฝากกำ
เจ้า ก็คืออยากจะฝากถึง คนรุ่นปัจจุบันคนรุ่นใหม่หรือว่าละอ่อนเยาวชนนะเจ้าเราจะต้องหันมาอนุรักษ์วิถีวัฒนธรรมเจื้อจาดความเป็นมาของเจื้อจาดตัวเก่านะเจ้าก็คือว่าบัดเดียวอย่างละอ่อนรุ่นใหม่คุณยองเฮาบ่ค่อยมีไผปากยองบ่ค่อยมีไผแต่งตัวยองบ่เก่า
ครับผม
บ่ค่อยมีไผแต่ไอกินของกินยองอีนะเจ้าซึ่งต่อไปถ้าเฮาบ่ได้ฟื้นฟูเหล่านี้เฮาบ่ได้ปฏิบัติสิ่งเหล่านี้ก็อยากจะฝากถึงกับอันพี่น้องคุณยองเฮา ที่บ่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่หรือว่าเป็นเยาวชนอะไรอย่างต่างๆนะเจ้าก็หันมา เปิ้นฮ้องว่า ฮักในวิถีชีวิตของตัวเก่านะเจ้าภูมิใจในความเป็นคุณยองเฮานะเจ้าซึ่งถ้าเฮาแสดงตัวตนว่าชาติพันธุ์ที่แท้จริงของเฮาเป็นไผอะหยังถ้าเฮาเกิดความภาคภูมิใจทุกคนก็ เปิ้นฮ้องว่าจะบ่อายที่เฮาจะแสดงตัวตนว่าเฮาเป็นไผมาจากไหนอีนะเจ้าขอบคุณเจ้า
ครับผมก็เรียกว่าได้ข้อคิดหลายอย่างนะ อ่าเรียกว่าปราชญ์ชาวบ้านปราชญ์ชาวบ้านผู้นำชุมชนชาวไทยยองนะผมก็ แม่หลวงสังเวียนก็มาให้ เรียกว่า คตินะความรู้นะเกี่ยวกับวิถีของกลุ่มชาวไทยยองนะผมก็หนึ่งในที่เรียกว่า กลุ่มชาติพันธุ์นะที่อาศัยอยู่ทางล้านนาของเราเชียงใหม่เชียงรายลำพูนนะโดยเฉพาะทางลำพูนก็เยอะนะแล้วก็ไทยยองที่อยู่ทางบางยองรัชฉานพม่านะ ก็เป็นส่วนหนึ่งก็เครือญาติกันนะผมผมไปมาเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้มาเจอแม่หลวงของเรา มาสัมภาษณ์สอบถามนะ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณแม่หลวงนะที่ได้อนุเคราะห์ความรู้สำหรับในวันนี้นะขอบคุณหลายๆเนอะ
เจ้าขอบคุณเจ้า
ผมขอบคุณครับผม